สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ จัดหาราคาประเมินที่ดินนะครับ จัดหาราคาประเมินที่ดินที่นอกเหนือจากโฉนดที่ดิน แล้วก็นสสามกนะครับ โฉนดที่ดินเขาจะให้ราคามาแล้วนะครับ แล้วก็นสสามกก็จะได้ราคามาแล้วนะครับ แปลงไหนที่ยังไม่ได้ราคามาท่านสามารถ ดูลักษณะรูปแปลงนะครับ แล้วก็ เทียบเคียงนะครับ ความลึกแล้วก็เทียบเคียงราคานั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของที่ดินประเภทอื่นนะครับ ที่นอกเหนือจาก โฉนดที่ดินกับนสสามกนะครับ ท่านก็ต้องมาวัด ความลึกของแปลงนะครับ เพื่อที่จะหาราคาประเมินนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือ หนึ่งนะครับท่านต้องมีวัตถุ ท่านต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่ง โปรแกรมนะครับ โปรแกรมคำนวณ ราคาประเมินนะครับ สองก็คือนะครับท่านต้องดูลักษณะรูปแปลงก่อนนะครับ ว่าเป็น รูปแบบไหนนะครับ สามท่านก็ต้องมีแผนที่แม่บทครับ ที่เป็น ของรายตำบลของท่านนะครับ แล้วก็สี่นะครับ นี่นะครับมูลค่าถนนนะครับ ท่านก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ ของอบต.หน้าเขาก็จะติดนะครับ มีอยู่ สามมูลค่านะครับ ก็คือทางหลวงชนบท ที่ดินติดถนนซอยทางนะครับ ที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ที่นอกเหนือจากหนึ่ง สองก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ราคาในตารางการคำนวณก่อนนะครับ เมื่อมาดูในแผนที่แม่บทแล้วนะครับ ก็เป็น ถนนชนบทนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ ราคาถนนชนบทมูลค่าถนนเมื่อกี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยนะครับ ความลึกมาตรฐานครับไม่เปลี่ยนนะครับ ความลึกตรงนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ รูปแบบแปลงที่ดินเมื่อกี้ยังไม่ได้ ดูนะครับว่าเป็นรูปแบบไหน ตรงนี้นะครับความลึกมาตรฐานนอกเหนือจากหน่วยที่หนึ่งถึงสองของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ครับ จากนั้นให้เราไปที่แผนที่แม่บทได้เลยนะครับ สังเกตว่าเส้นสีฟ้านะครับ ผมจะทำความลึกมาตรฐานสี่สิบเมตรแรกไว้แล้วนะครับ อลองวัดดูนะครับสี่สิบเมตรแรกจริงหรือเปล่า สามสิบเก้านะครับสี่สิบนะครับ จะประมาณนี้นะครับ สังเกตว่ารูปนะครับรูปก็เป็น รูปปกตินะครับรูปที่ดินปกติวัดนะครับ วัดจากกึ่งกลางแปลงนะครับไปจุดที่ลึกที่สุดกึ่งกลางแปลงนะครับแบบนี้นะครับ จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ก็มาใส่ในโปรแกรมได้เลยนะครับ ในโปรแกรมคำนวณราคาประเมินนะครับ เมื่อกี้ผมวัดความลึกที่ดินได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ราคาประเมินมูลค่าถนนก็ห้าร้อยบาทเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ราคาประเมินที่ดินนอกเหนือจาก หนึ่งถึงสอง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ แปลงนี้ก็จะได้ราคาประเมินสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แปลงนี้ ครับ เราก็ไปใส่ได้เลยนะครับ โดยไปกดที่ เลือกนะครับ ส่วนที่เลือกไปที่ตารางนะครับ ไปที่ฟิวเจอร์นะครับ เมื่อกี้เรา ได้ราคามาแล้วนะครับ สามร้อยแปดสิบ บาท สามแปดศูนย์ จากนั้นก็ เซฟครับ โอเคครับ สามร้อยแปดสิบ บาท เรียบร้อยนะครับ แปลงนี้ ในส่วนของที่ดินที่ไม่ติดถนนนะครับ อ่า นี่อันนี้ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างนะครับ น่าจะเป็นบ้านนะครับ ก็ ต้อง ต้องมีทางเข้านะครับ ต้องมีทางเข้าแล้วก็สามารถวัดหาราคาประเมินได้นะครับ ในส่วนของแปลงที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ เหมือนแปลงนี้นะครับ ก็สามารถใส่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ติดถนนนะครับ สองเป็น ไม่ได้ติดซอยทาง ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ไม่มีบ้านนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่ดินตาบอด สามารถใส่ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ แปลงนี้จาก นี่ครับที่ดินนอกเหนือจากหน่วยที่ หนึ่งถึงสอง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ